หนึ่ง สอง
ใกล้นะ
Bof taef nar maqmuiq laer.
พม่า แล้วก็ติด อยู่ฝั่งโน้นนะคะ ก็จะเป็นฝั่งพม่า ซึ่งณตอนนั้นเนี่ยเป็น พื้นที่ที่อันตราย นั่นก็คือมีการสู้รบกัน ชนเผ่าอาข่าซึ่งที่อยู่ตรงนี้เป็นบริเวณนี้จะได้รับผลกระทบ เราทำไร่เรื่องงอซึ่งเป็นการตัดไม้ทำลายป่าอย่างเด็กนะคะ พอในหลวงเข้ามาก็มีการส่งเสริมกาแฟตั้งแต่นั้นมา แล้วก็ปลูกมาจนถึงตรงนี้ ตอนนี้ก็กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวในปัจจุบันที่สำคัญของจังหวัดเชียงรายเลยทีเดียวนะคะ
ยินดีต้อนรับคณะนักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับ แล้วก็ผู้แทนจากหน่วยงานองค์กรต่างๆนะครับ ที่ได้เดินทางเข้ามาร่วมงานประเพณีโล้ชิงช้าในวันนี้ด้วยนะครับ
พอท่านประธานมาถึงนะคะ ก็จะมีการแสดงต้อนรับจากกลุ่มสตรีแม่บ้านนะคะ
ครับ
ก็ขอให้กลุ่มสตรีแม่บ้านเตรียมตัวเตรียมความพร้อมไว้ด้วยนะคะ
ซึ่งชุดการแสดงแรกนะครับที่จะแสดงก่อนพิธีเปิดก็จะเป็นชุดการแสดงรวมเป็นหนึ่งนะครับ โดยกลุ่มพัฒนาสตรีบ้านผาหมีนะครับ
ค่ะ ตอนนี้นะคะก็นักท่องเที่ยวที่มาถึงแล้ว แล้วก็แขกท่านผู้มีเกียรติที่มาถึงแล้วนะคะ พักผ่อนตามอัธยาศัยก่อน แล้วก็โล้ชิงช้าไปก่อนนะคะ แล้วก็หาอะไรทานด้านซ้ายมือทางทิศ ถ้าเราอยู่ทางนี้เรียกว่าทางซ้ายมือนะคะ
ครับ อยู่ขวามือของทุกท่านที่เดินขึ้นมานะครับ
ทางซ้ายมือของ พิธีกรที่เรานั่งคุยอยู่นะคะก็คือจะอยู่ซ้ายมือนะคะ
ครับ
แล้วจุดถ่ายรูปจุดเช็คอินนะคะ จะอยู่ตะวันตกตะวันออกนะคะ ก็มาเป็น จุดเช็คอินได้เลย เพราะว่าวิวตรงนี้สวยมาก อย่างที่บอกว่าผาหมีไม่ได้มีแค่วิว ไม่ได้มีแค่อาหารที่อร่อย มีทุกอย่างรวมเป็นหนึ่งไปหมด นั่นก็คือทั้งวิวทั้งอาหารชาติพันธุ์ที่สวยงามนะคะ
สำหรับช่วงเช้าวันนี้นะครับ อากาศอาจจะร้อนไปนิดนึงนะครับ แต่พอบรรยากาศช่วงบ่ายนะครับ ก็จะมีร่มเงาจากต้นไม้นะครับ ก็จะเป็นบรรยากาศที่เย็นสบายนะครับ อยากให้ทุกท่านได้ท่องเที่ยวในวันนี้ตลอดทั้งวัน แล้วก็ชมชุดการแสดงของเราและชิมกาแฟไปด้วยนะครับ แล้วก็ของฝากของที่ระลึกต่างๆ ที่พี่น้องชาติพันธุ์อาข่าของเรานำมาจำหน่ายในวันนี้นะครับ อย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะครับ และอย่างหนึ่งหลังจากที่ทุกท่านได้ เที่ยวงานประเพณีโล้ชิงช้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ท่านสามารถเดินทางไปอุดหนุนร้านค้าร้านกาแฟต่างๆ ในหมู่บ้านผาหมีได้นะครับ วันนี้นะครับในช่วงของเทศกาลโล้ชิงช้านะครับ ทุกร้านจะมีส่วนลดให้กับนักท่องเที่ยวทุกท่านด้วยนะครับเพราะ ยังไงนะครับ อย่าลืมเข้าไปอุดหนุน กันด้วยนะครับ
วันนี้นะคะก็ มีคือมาเที่ยวแล้วไม่ต้องเสียเที่ยว
ครับ
ก็คือมีทั้งลานวัฒนธรรมที่เราให้ชมการแสดงแล้วก็กิจกรรมของลานวัฒนธรรมที่นี่
ครับ
ในสำหรับวันนี้เป็นพิเศษมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเราจัดปีละครั้งเองนะคะ
ครับ
นอกจากนั้นนะคะก็คือในผาหมีเนี่ยก็จะมีร้านค้าต่างๆที่เกิดขึ้นมาเป็นการท่องเที่ยวในชุมชนทำด้วยชุมชน ทุกคนที่มาเที่ยวในวันนี้นะคะ ก็เข้าไปร้านอาหาร ร้านกาแฟร้านทุกมุมของหมู่บ้านผาหมีได้เลยนะคะก็มี
ครับ
คนพนักงานหรือว่าเด็กๆของที่ร้านแต่ละร้านคอยให้บริการอยู่นะคะ
ถ้ามาผาหมีนะครับ ไม่ได้ชิมกาแฟผาหมีก็ถือว่ามาไม่ถึงที่นี่เหมือนกันนะครับ และช่วงนี้นะครับเป็นช่วงของเกือบจะปลายฝนแล้วนะครับ นักท่องเที่ยวต่างๆนะครับ เริ่มจะมีการจองห้องพักเข้ามานะครับ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าท่านไหนสนใจนะครับ หรือว่ามีเพื่อนๆที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ อยากมาพักและอยากมาเที่ยวหมู่บ้านผาหมีนะครับ ท่านสามารถสำรองห้องพักได้ โฮมสเตย์ของหมู่บ้านผาหมีนะครับ ได้เลยนะครับ ซึ่งเราจะมีสถานที่ท่องเที่ยว แล้วก็โฮมสเตย์ร้านค้าต่างๆ ติดตรงบริเวณทางขึ้นนะครับ ให้กับทุกท่านได้ทราบกันว่าตอนนี้เรามีร้านอะไรบ้างนะครับ
ในเรื่องของการติดต่อประสานงานนะคะ เวลาเราขึ้นมาเนี่ยขึ้นผาหมีเลยโรงเรียนเจ้าพ่อหลวงอุปถัมภ์5ขึ้นมาอีกนิดนึงตรงที่หอประชุม
ครับ
ผาหมีจะมีป้ายบอกนะคะว่าแต่ละร้านค้าอยู่ที่ไหนเบอร์โทรของร้านแต่ละร้านโฮมสเตย์ของแต่ละที่
ครับ
มีที่ไหนนะคะ สามารถโทรติดต่อเข้าไปได้เลยนะคะ สอบถามรายละเอียดได้เลยค่ะที่นั่น ในส่วนอาหารนะคะ เครื่องดื่มต่างๆนะคะ จะอยู่ซ้ายมือ เวลาขึ้นมานะคะ จะอยู่ขวามือนะคะ แล้วก็การจัดนิทรรศการเกี่ยวกับโลชิงช้าจะอยู่ซ้ายมือนะคะณตอนนี้นะคะ ก็คนไหนที่สนใจก็โลชิงช้าไปก่อน แต่ว่าเดี๋ยวสักพักหนึ่งเราก็จะมีการสาธิตในการโลชิงช้าให้ดูนะคะ ก็จะมีการสาธิต2แบบนะคะ แบบผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงให้ดูนะคะ วันนี้ก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยนะคะ ที่นักท่องเที่ยว แล้วก็ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกคนที่เข้ามาร่วมกิจกรรมในชุมชนผาหมีนะคะ วันนี้คนผาหมีนะคะ หรือว่าชาวบ้านก็ได้มาร่วมกิจกรรมด้วยกันนั่นก็คือวันนี้เป็นวันที่พิเศษมากๆสำหรับการจัดงานโล้ชิงช้าในวันนี้นะคะ ซึ่งถือว่าการจัดโล้ชิงช้าเนี่ยจัดให้กับผู้หญิง สังเกตไหมคะว่าวันนี้ผู้หญิงกลุ่มสตรีแล้วก็แม่ๆ ป้าๆนะคะ ที่ยืนต้อนรับอยู่แต่งตัวสวยมาก เครื่องประดับที่ประดับนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นเครื่องเงินนะคะ หมวกที่ใส่อยู่จะเป็นเครื่องประดับทำด้วยเงิน น้ำหนักจะอยู่ที่ประมาณ 2.5 ถึง 3 กิโลนะคะ แล้วก็เสื้อที่ประดับอยู่นะคะ จะเป็นผ้าปักมือ ในการแต่งตัว ลักษณะการแต่งตัวซึ่งจะมีการแบ่ง แยกคือถ้าเป็นเด็กจะแต่งตัว จะใส่หมวกอีกแบบหนึ่งนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นผู้ใหญ่หรือว่าที่เป็นนางสาวที่ยังอายุไม่เยอะมากก็จะแต่งตัวสีที่ สดใสนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นคนอายุเยอะแล้วนะคะ ก็จะใส่ชุดที่จะไม่สีไม่ฉูดฉาดมาก ด้านล่างนะคะก็จะมีการต้อนรับจากกลุ่มสตรีแม่บ้านผาหมีนะคะ แล้วก็ กลุ่มท่องเที่ยว แล้วก็ ชาวบ้านผาหมีหลาย ๆ ท่านนะคะ ลองเดินขึ้นมาลองสังเกตดูนะคะ ว่าการแต่งตัวของแต่ละ วัยจะแต่งตัวต่างกันนะคะ
ผมโอกาสนี้นะครับ ขอต้อนรับนะครับในส่วนของท่านนายกชัยยนต์ศรีสมุทรนะครับนายกเทศมนตรีตำบลแม่สายนะครับท่านนายกเด่นวุฒิจันทคาตนะครับ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลเกาะช้างนะครับท่านนายกเด่นชัยลาวิชัยนะครับนายก อบต.ศรีเมืองชุมนะครับ แล้วก็ผู้แทนจากอบต.บ้านใต้นะครับเทศบาลแม่สายมิตรภาพครับ ประธานสภาวัฒนธรรมตำบลเปียงพังคำนะครับมูลนิธิกวางเม้งกิ่งกาชาดอำเภอแม่สายนะครับท้องถิ่นอำเภอแม่สาย ชุดพัฒนาสัมพันธ์มวลชนที่3210นะครับชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือน313นะครับผู้บังคับหมวดทหารม้าที่3หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารม้าที่3นะครับวันนี้ท่านได้ให้เกียรติเข้ามาร่วม งานประเพณีโลชิงช้าหน้าลานโลชิงช้าบ้านผาหมีในวันนี้ด้วยนะครับต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงนะครับที่ได้สละเวลาเข้ามา สืบสานประเพณีร่วมกับพวกเราชาวพี่น้องชาติพันธุ์อาข่านะครับ